ครั้งแรกที่ครูปุ้ยไม่ผ่าน เรานำข้อผิดพลาดนั้นนะคะ มาสร้างเป็นแรงบันดาลใจใหม่ ให้เราลุกขึ้นสู้ใหม่ เมื่อเราล้มแล้วเราก็อยากจะมีเวลาที่ตั้งตัวใหม่ เพื่อมันเป็นสิทธิประโยชน์ของเราที่เราต้องรักษาไว้ ประเด็นท้าทายจะเปลี่ยนให้มันง่ายลงค่ะ คิดให้ละเอียดเหมือนเอามา ปรับใหม่ให้เข้ากับเด็กที่บกพร่องในคลิปครั้งที่2ซึ่งมาพบว่ามันมีความยากพอสมควรสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ก็เลยมาคิดและนำข้อคอมเมนต์ของคณะกรรมการนะคะมาปรับแก้เพื่อให้ตรงกับทั้ง8ตัวชี้วัดของเรานะคะว่าเราควรจะแก้ไขตรงไหน ถ้าสมัยเมื่อก่อนเราอาจจะทราบผลช้า แต่ตอนนี้ระบบ PA ไปไวมาก กรรมการตอบรับเร็วมาก และเราก็จะรู้เลยว่าข้อคอมเมนต์นั้นน่ะมีอะไรบ้าง แล้วเราสามารถแก้ไขได้ตรงจุด ปัญหาของตัวผู้เรียนประเภทนี้ก็จะมีความยากลำบากในการเรียนรู้ กระบวนการสมองของเขาอะค่ะ มองอีกอย่างที่ไม่เหมือนกับเรา ปัญหาของตัวผู้เรียนที่เกิดขึ้น เราถึงนำมาสู่ประเด็นท้าทายที่เราทำแล้วเราสามารถแก้ไขได้ตรงจุด เพื่อให้มันสอดคล้องกับ 8 ตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถพัฒนาศักยภาพ ตอนนั้นเราก็ลุ้นว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านมาแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นแบบเหมือนแรงผลักดันให้ครูที่ยังไม่ผ่าน หรือว่าที่ยังไม่ได้ส่งอะค่ะ ให้มีแรงสู้นะคะ อย่าท้อแท้ค่ะ ศึกษากรณีเด็กที่เราจะเอามาเคสตัวอย่าง บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ มีการ วัดผลประเมินผลทักษะการอ่านการเขียนทางด้านภาษาไทยค่ะ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการประเมินผล แล้วก็คัดกรองผู้เรียนเมื่อเรารู้แล้วว่าเด็กอยู่ประเภทไหน เราก็จะมาประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนค่ะ เราจะได้รู้ระดับพัฒนาการของน้องว่าน้องพัฒนาการอยู่ระดับไหน และเราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดค่ะ เราจะต้องมีข้อมูลเชิงลึกประวัติดึงข้อมูลนั้นเพื่อมา ทำแผนการสอนต่อไปค่ะ เราก็ลงมาสู่ IEP แผนการศึกษาเฉพาะบุคคล เราจะต้องมีเป้าหมายระยะยาว และเราจะต้องมาแก้ไขในจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม ถ้าเราได้แผน IEP เรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงไปสู่แผนการสอนเฉพาะบุคคล หรือเรียกว่า IIP ค่ะ การสอนต่างๆเราต้องเริ่มจากสิ่งที่ง่ายก่อน เพื่อให้ผู้เรียนอยากเรียน แล้วเราค่อยไปหาสิ่งที่ยาก เราจะต้องมีสื่อการเรียนการสอนที่ช่วยครูอาจจะเป็นรูปภาพก่อน ให้เด็กได้รู้ว่าอ๋อรูปภาพเป็นอย่างนี้ ต้องเล่นสี ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรจะเห็นว่าเป็นตัวสีแดง ตัวสีน้ำเงินที่จะมาเอาสีมาช่วยในการจำเหมือนกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ให้น่าสนใจ เล่นเกมก็จะเป็นโดมิโนการปั้นพยัญชนะสร้างความจำนะคะ ในกิจกรรมตั้งใจฟังตั้งใจดูตบให้ถูกตบให้ไวอะค่ะ จะเป็นกิจกรรม Active Learning ที่ผู้เรียนจะมีการตื่นตัว และจะต้องตั้งใจฟังว่าคุณครูกำลังพูดถึงพยัญชนะไหน กิจกรรมอาจจะหลากหลายค่ะ สร้างความจำให้เด็ก ถ้าสมมติว่าเราสอนเป็นประจำเด็กก็จะจำได้ดี และให้แรงเสริมกับผู้เรียนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแรงเสริมทางกำลังใจ เพื่อให้นักเรียนอยากเรียนรู้ค่ะ อยากทำสิ่งนั้น ให้เด็กไว้วางใจเราควรจะให้โอกาสและไม่ลดค่าสร้างโอกาสให้ความเสมอภาค แก่ผู้เรียนทุกคน ผู้เรียนก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง
สนุกมีความสุขคุณครูสอนใจดี เขาพูดจาดีกับเราพูดใจดีครับ น่ารักมากครับผมจะบอกว่าและครูปุ้ยสู้ๆนะครับ
พอเด็กพัฒนาไปก้าวไป ครูก็จะรู้สึกมีความภูมิใจในตัวเด็กว่าเด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ เด็กสามารถรู้ในสิ่งที่ครูสอน อันนี้จะเป็นความภูมิใจของครูค่ะ เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถและสามารถพัฒนาวิทยาฐานะให้สูงขึ้น แล้วก็พัฒนานักเรียนไปควบคู่กันค่ะ